จะเก็บ ผลไม้ พลัม
มากมันดกมากอ่ะ
แบบเลือกเก็บไม่ถูกเลยอะออร์แกนิก ธรรมชาติ
Yeah, water.
นี่นะคะเมื่อวานเจไปได้ขนุนมานะคะ ลูกนี้ประมาณ600กว่าบาทนิดๆนะคะเมื่อวินเป็นคนชอบกินขนุนมากนะคะ แต่หน้าที่แกะคือ <laughs> หน้าที่เจนะเป็นคนแกะนะคะ น่าจะสุกแล้วแหละเพราะว่าเจได้กลิ่นหอมนะคะ คือขนุนที่นี่ ไม่ค่อยแพงมากนะคะ ไม่เหมือนผลไม้อื่นนะคะ เดี๋ยวก็เจจะหั่นแบบนี้ หั่นแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายเนาะ แค่คิดก็เหนื่อยนะคะ ทีนี้มีดเจก็เอาไปลูบน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ นุ่มนะคะ ไม่ไหวนะคะโอ้ สวยเลยนะคะดู โอ้ดูนะคะ ชิ้นสวยมากเลย นี่ นะคะดู เยอะมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้จะเก็บ ผลไม้พลัม
พลัม
ครับ
นี่นะคะ ตะกร้าพอมากเลย วันนี้ก็มาบ้านคนไทยนะคนไทยใจดีนะคะ มีพลัมแล้วก็ชวนกันมาเก็บท่านแน่เจ้าของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของผมมาเก็บได้เลยเจจะพามาดูนะดู
คือ water
thank you เยอะมาก นี่นะ นี่ ได้มีเสียงหมาด้วย ดูนะคะ เยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะ
เยอะมากมันดกมากอ่ะ
แบบเลือกเก็บไม่ถูกเลยอ่ะ ดูสิ
มันลงกับพื้นดูกิ่งนี้สิ
เยอะมาก
ดูกิ่งนี้สิ
โอ
โอ้ยหนักโอ้
้
it's heavy
โห นี่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้พันธุ์ดำเนาะ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยว
ใช่นะน่าจะใช่
นี่ เดี๋ยว เยอะมาก นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ
ใช่จริง ไปติดตามอยู่
บางอันฝาด บางอันเปรี้ยว บางอันหวาน
ใช่ต้องเลือกไอ้ที่
เนาะ แต่ต้องพริกเกลือเท่านั้นค่ะ
เหมาะกับคนเลยนี้เฮด
นึกถึง พริกเกลือ
แพ้ไหมล่ะแพ้จะกินอยากกินเปรี้ยวๆไหม
อยากกินเปรี้ยว มาดูตรงนี้นะคะ โอ้ หนักมาก นี่ เห็นไหมมาวิน
อือฮึ
เห็นไหมคะ จะเก็บยังไงไม่ให้มันฝาดเราต้องจับเหรอ
ใช่
เห็นไหมมาพี่ นี่นะคะ ดู นี่เลือกลูกดำๆหน่อยนะ เดี๋ยวเจ๊จะแกะให้ดู มันก็อร่อยนะ
อร่อย
นึกถึงพริกเกลือเนาะ จับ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 
ก็ทำพริกเกลือจิ้ม
Mm-hmm.
เก็บกลับไปทำพริกเกลือจิ้มเลย
ก็ถึงพริกเกลือ
อืม
7 hours driving on the highway. Far away, far away, far away. Every moment I was spending on regrets was such a waste, such a waste, such a waste.
ดูอันนี้นะคะ ดู เต้น
หรือไม่ก็ต้อง มาอีกรอบนึง
ใส่ใจได้มาอีกรอบแล้ว อันนี้เอาไปแบบเปรี้ยวๆ
เอาไป
They look right, but it seems like they could maybe wait another week or so.
น่ะ
อย่า
Yeah.
นี่เอาไปกินแบบแก้ขัด
They look real nice. But they're not
ดูนะคะ
ready.
สวยมาก
Yeah, they're wrapping them are very, very strong. Very, very big. Yeah, they gotta get the sun and sweeten up and soften up a little.
เดี๋ยวว่าแดดร่มๆตอนเย็นจะลดน้ำหน่อย Because yeah, finish the quarantine and then home and visit family and from there on.
แค่นี้พอนะคะ ต้องหาลูกสีดำๆหน่อยนะคะ แต่ก็ยังมีไม่เยอะนะ มันเยอะแต่ว่าสีดำอ่ะไม่เยอะ <laughs> แต่ของเขาอะเยอะมาก เยอะมากนะ เจ๊ก็เก็บไปแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำพริกเกลือนะปลาหวานอะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะอร่อยหูดูนี้ อันนี้เขาบอกว่าหักแล้ว นี่ลากดินเลย เห็นไหม เยอะอะ แต่ไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่มีอะ
ไม่ค่อยมีกลิ่น โอ้นอนแบบ นอนสวยอยู่ตรงนี้นี่เอง
นอน
ดูสิมาเพียง
Mm.
สวยมาก
Mm-hmm.
เปรี้ยวๆฝาด น้ำจิ้มเท่านั้นพริกเกลือ
ไม่สุก
ยังไม่สุก
อะไรนะ
ยังไม่สุก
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 นี่นะคะเดี๋ยวเจ๊ก็เก็บไปแค่นี้แหละเดี๋ยวมาใหม่นะ
โอเคเดี๋ยวมาใหม่
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่
ให้มันสุกกว่านี้ก่อน
ให้มันสุกก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เนาะ
2 week เออ
นี่ เยอะมากที่จริงเยอะมากนี่เก็บไปพอกินเดี๋ยว
one week ใช่
มาใหม่
ให้ คนท้องหายากให้คุณแม่หายาก
ให้คุณแม่กินเปรี้ยวๆฝาดๆ
<laughs> โอเค
วันนี้ก็มากินบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นอาหารกลางวันนะ นี่นะคะ มาวินเจอไก่ก็พอแล้วค่ะ ไก่กับปลา นี่ไม่ต้องทำกับข้าวนะมื้อนี้ กินง่ายๆ แล้วก็มีปลานะคะ นี่เป็นปลา ทานนิดนึง นี่นะคะ นี่ก็ หัวละประมาณนี่นะ คนละประมาณ 13 เหรียญนะคะ นี่นะคะ ถือว่าไม่แพงเลยประมาณ 300 บาทนะคะ เวลาเร่งด่วนที่ไม่อยากทำกับข้าวนะคะ อร่อย บางทีมื้อเร่งด่วนนะ นี่แหละค่ะ บุฟเฟ่ต์ เจ๊ชอบกินอันนี้มากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าอะไร มันหวานหวาน อร่อย